ขอกราบเคารพพ่อครูด้วยความเคารพอย่างสูง โอกาสหมู่สำนักทุกรูป เจริญธรรมญาติโยม พวกเราทุกผู้ทุกคน <coughs> วันนี้อากาศแจ่มใสดีนะไม่ <coughs> ไม่มี <coughs> นั่นนะอากาศ จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะ <coughs> เอาเวลาก็ผ่านไปผ่านไปนะเดี๋ยวก็ออกพรรษามี <coughs> วัน มะรืนนี้ออกพรรษาแล้วก็ ต่อไปวันเรื่อยๆเดี๋ยวพอถึงเวลาขวบมันก็เดี๋ยวเข้าพรรษาใหม่อีก กลับไปวนเวียนวนไปวนมา <coughs> ชีวิตเราก็วนแล้ววนเล่านะวน บางคนก็วนจะนอมเท่าไหร่ไม่รู้วนมาถึง <coughs> อะไร ครบ เลยถึงเจ็ดสิบรอบยังยังหกสิบรอบอยู่นะ ยังไม่ถึงเจ็ดสิบนะ บางคนก็ หลายสิบนะอย่าง <coughs> โยมเมืองเนี่ยเก้าสิบ วนมาถึงรอบเก้าแล้วเนี่ยนะ เก้าสิบ สิบเก้าที สิบสิบนะเก้าครั้ง <coughs> นั่งนี่มีคนโยมเมืองคนมากอายุมากกว่าเขาทุกคนมั้งเนาะ <coughs> แต่อยู่อย่างโยมเมืองนี่อยู่เท่าไรก็น่าอยู่หรอกเนาะ ไปไหนไปได้เนาะพูดจะ รู้เรื่อง อาการครบสามสิบสองเดินเหิน <laughs> ได้คล่องแคล่วเนาะไปถึงไหนถึงกันนั่นนะไปกรุงเทพไปใต้ไปไหนก็นั่งรถสบายไม่มีนั้น ไม่เหนื่อยนั่งรถนั่งอะไรเนาะ <coughs> มันได้ร่างโครงสร้างมาไม่เหมือนกันนะแต่ละคน ทำกรรมมาไม่เหมือนกันนั่นแหละ <coughs> กรรมแต่ละคนต่างกันนะกรรมมัสโกมหิ กรรมทายาโท กรรม พันธุกรรมโยนิกรรมปฏิสรโน เอ๊ะมันมีห้ากรรมนะกรรมโกโสกมหิ กรรมทายาโทกรรมทายา กรรมโยนิกรรมพันธุเนี่ย กรรมปฏิสรโน <coughs> ห้ากรรมเนาะ ห้าอย่าง <coughs> อยู่ท้ายเกิดจากการกระทำของแต่ละคนนะกรรมสาม จริงๆมันก็เจตนาเนี่ยแหละเจตนา เจตนา <coughs> ปรารถนาเจตนาตั้งใจ เจตนาทำกรรมดีทำกรรมดีก็เป็นเจตนาของการกระทำเนี่ยของจิตปรารถนาจิตอยากทำ มีอะไรแล้วก็มีสามอย่างอยู่แล้วในโลกที่เราต้อง <coughs> กรรมที่เราต้อง เจอทุกคนนะคือ ความความอยากกันเนาะ กามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหาอย่างเงี้ย แต่ละคนก็ต้องผ่านกามตัณหาก่อนนะ กามตัณหาคือกามแบบธรรมดากามแบบ <coughs> ความอยากมาใส่ตัวเองนะ กามมันโลกธรรมนะอยากเป็นอย่างนั้นอยากได้นี่อยาก อยากได้ <coughs> ของที่สมใจนั่นแหละ อยากได้บ้านสวยอยาก มีความรู้มากๆอยากกรรมคือกระทำนะอยาก <coughs> ศึกษาอยากได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ อยากได้เป็นของตัวเองนะ คือกรรมกระทำ แต่อยากได้ไม่หยุดก็เป็นโลกธรรมนะเป็น โลกธรรมอีกโลกธรรม อ่ะไปไหนกันล่ะ ฮะ <laughs> ติดโลกธรรมถ้ามันได้สมใจมันก็ติดละติดเป็นโลกธรรมนะโลกธรรมก็คือ ลาภยศสรรเสริญ โลกียสุขคนที่เขาชื่นชมเขา ยกย่อง แต่อย่างเป็นอย่าง แม่ทัพ แม่ทัพภาคที่สองมณโฑบุญสินนะที่เกษียณไปแล้วเนี่ย มีทุกอย่างอย่างเงี้ย โยมว่าน่าติดไหมเห็นว่าเป็นรับ ราชการทางใต้เนี่ยอยู่หลายปีเนี่ยเขาไม่อยากให้กลับมานะ แต่ก็ต้องกลับมา เขาจะหาเมียให้สี่คน เขาจะหาสวนยางให้หนึ่งสวนล็อกตัวอยู่ที่นั่นเลย แต่ก็ไม่อยู่นะ โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ยนะหาเมียตั้งสี่คนเนี่ยนะ <laughs> คนก็ติดก็ชอบไปเนาะใช่ไหม แล้วแกไม่ได้ได้สมใจทุกอย่างมี รถมีลามีเงินทองมากๆเนี่ยมันโลกธรรมอย่าง คนที่มีเงิน หลายแสนล้านมากกว่าเขาอย่าง เจ้าสัว นี่แหละ <coughs> ถ้าได้เป็นฐานนั้นเขาก็มีเพียบพร้อมทุกอย่างก็เป็นเทวดาทางโลกเนาะเทวดา ในโลกมนุษย์เนี่ยอยากจะต้องการอะไรเนี่ยก็เหมือนเป็น เทวดา <coughs> เทวดาทางโลกนะเทวดาโลกีนะ มีอำนาจเนี่ยเทวดาแบบนี้มีพลังมีอำนาจนะ ชี้เป็นชี้ตายใครก็ได้ใช่ไหม มันอยากได้อะไรก็ได้ ไม่พอใจใครก็ ให้ไปเกิดใหม่ได้อย่างเงี้ยโอ้ยมันน่ากลัวนะโยมนะได้เป็นเป็นระดับนั้นเนาะ แต่คนไม่ติดมันก็ดีนะมันส่วนมากมันจะมีคนไม่ติดมันจะ น้อยนะมันจะไม่ติดเนี่ยนะถ้าไม่ได้ลดกิเลสไม่ได้เรียนรู้กิเลสว่าความ โลภความโกรธความหลงแล้วก็ไม่ได้เรียนรู้ว่ามันเป็นบาปเป็นอกุศลเป็นอะไรอย่างเงี้ย คือถ้าไม่มีเชื้อไม่มีเชื้อโลกุตระไม่มีเชื้อธรรมะเชื้อการกระทำดีเนี่ย ไม่มีศีลนั่นแหละ การมีศีลมีธรรมเนี่ยมันต้องมีเชื้อดีนะเชื้ออยากทำดีเชื้อ เชื้อที่เป็น <coughs> กุศลไม่ใช่เป็นอกุศล เห็นแล้วคนก็มาเจอด่านนี่แหละกามตัณหาเนี่ยแหละมันเจอด่านกาม ถ้า เรียนรู้ชัดเจนแล้วก็พยายามละพยายามลดพยายามเลิกได้เนี่ยละได้มันก็พ้นกามตัณหาพ้นโลกธรรมเนี่ยมันก็มาเจอ ภวตัณหาเนี่ยไม่มีวัตถุเกี่ยวกับวัตถุเลยคราวนี้มันจะมีเรื่องกับใจเลย เป็นภวตัณหา ตัณหาก็คือ คืออุปทานคืออยู่ในภพเนี่ย รูปภพอรูปภพเนี่ย ก็อยู่ในโลกตัวเองแหละก็ต้องอย่างนั้นต้องตามใจฉันต้อง ฉันคิดยังไงก็ต้องเอาอย่างฉันอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะติดมันจะยึดอย่างเงี้ยยึดของตัวเองเป็นของตัวเองภพตัวเองนะความติดความยึดอย่างเงี้ย เพราะว่าตัณหาตัวนี้ ทุกระดับนั่นแหละแม้แต่มาบวชมาเป็นนักบวชนักอะไรแม้แต่เนี่ยถ้าทิ้งไม่ได้อะไรไม่ได้มันก็ยังติดอยู่ในอุปทานอยู่ในภพ ภพมันมีภพ คิดไม่ดีอะไรมันเจตนาไม่ดีมันก็เป็นกรรมไม่ดีแล้วนะ คือมันอยู่ที่เจตนาเนี่ยสำคัญที่สุดเจตนาคือกรรมเราเนี่ยแหละกรรมที่เราจะ นั่นแหละแล้วมันมันต้องเจตนาก่อนนะใช่ไหมมันถึงมาเป็นกรรมได้ใช่ไหม ก็เจตนา อยากจะ อันนั้นอยากจะนี่มันก็เอาไปทำนี่เขาเนี่ยมันก็ ทำบ้าก็เป็นกรรมนั่น เนี่ยภวตัณหา <coughs> กรรมเพราะว่าเอออยู่ในภพในนี่มัน <coughs> มันต้องเรียนรู้นะถึงเลิกได้ไม่ได้ก็ไม่ไม่มีปัญหาหรอกขอให้รู้ก่อนรู้ชัดเจนมันเป็นภพเป็นอุปทานของเราเนี่ย แม้แต่กามโลกธรรมแปดก็เหมือนกัน รู้ว่ามันเป็นติดมัน หลงมันเนี่ยคนเขายึดเขาติดหลงนะแต่ไงเราจะเอาชนะให้ได้จะละเลิกให้ของตัวเองใจเราเองให้มันหลุดจากไอ้ ไอ้กามตัณหาเนี่ยแล้วมาภวตัณหาเนี่ยต่อที่สองกับภวตัณหาคือ คือมันต้องชัดเจนรู้ชัดเจนแล้วก็โอ้ ล้างอุปทานล้างภพของเราที่เคยติดเคยยึดเคย อร่อยอะไรเคยสมใจอะไรนะก็ พยายามล้างพยายามละให้รู้ให้ทันให้ทันตัวเองนะให้ทันกิเลสตัวเองนะ ให้เข้าใจว่ามันเป็นกิเลสมันเป็นส่วนเกิน มันมันไม่มีตัวมีตนนะแต่มัน <laughs> มันมีอาการนะใช่ไหมมันไม่มีตัวมีตนไม่เป็นรูปธรรมเนี่ย ของแต่ละคนกับของใครคนคนนั้นเนี่ยมันไม่มันไม่ มันไม่เหมือนกันเนี่ย ติดโลกธรรมหรือติด ภพติดอะไรมันไม่เหมือนกันนะเพราะว่าตัณหาเนี่ย แต่ชำระได้พวกนี้แล้วก็มาเรียนรู้ ศึกษารู้ไอ้ วิภวตัณหาอย่างเงี้ยวิภวตัณหาคือ ตัณหาขั้นที่สามเนี่ยมัน มันเป็นตัณหาที่ยังไงล่ะมันที่ ตัณหาที่มันตรงกันข้ามนะ มันเป็นความอยากอีกอย่างหนึ่งคือ อยากจะทำดีอยากจะทำอยากจะช่วยคนอยากจะ ปรารถนาจะเรียนศึกษาโลก หลายๆโลกเนี่ยโลกในชาตินี้ก็เรียนรู้ชัดเจนแล้วก็ตั้งปรารถนาอยากจะ ช่วยเหลือมนุษย์ช่วยเหลือคนสัตว์อย่างเงี้ยวิภวตัณหาคืออยากดีนะอยากจะทำดีอยากจะช่วยกัน กันอยากจะเสียสละอยากจะให้นี่แหละ จะมี สงครามมีอะไรก็ไปช่วยทำอาหารส่งเสบียงส่งอะไรมีข้าวของมีวัตถุอะไรก็บริจาคให้เนี่ย เหมือนกับพวกที่เขาอุบัติเหตุอุทกภัยน้ำท่วมทาง อะไรน้ำป่าน้ำอะไรทางอุตรดิตถ์เนี่ย พัดบ้านช่องบ้านพัง ก็ ก็อยากจะช่วยอยากจะอะไรเขาเนี่ยแหละเหมือนอย่างพวกบินบรรลือฤทธิ์พวกนี้มีจิตปรารถนาอย่างดีนะ แต่จิตดีอยู่แต่ถ้าไม่รู้กิเลสมันก็ มันก็ได้เหมือนกันมันก็ได้ช่วยได้อะไรเดียว แต่เราก็ไม่พ้นทุกข์อย่างเงี้ย ที่ว่าช่วยที่ว่าจิตอยากดีนั่นก็แต่พูดจริงก็เป็นความยึดเหมือนกันเป็น เป็นอัตตาเหมือนกันเป็นอัตตาคนละอย่างกันอัตตาแบบสูงไม่ใช่แบบต่ำนะ อัตตาแบบต่ำนี่คือดูดคือทำให้ตัวเอง อัตตาแบบสูงคือทำเพื่อออกนอกเพื่อเพื่อให้คนข้างนอกเขาให้ให้ผู้อื่น ไม่เพื่อตัวเพื่อตนอย่างนั้น แต่ถ้าติดเป็นโลกธรรมเองก็เพราะฉันนั่นไปช่วยเพราะอันนี้นะเพราะอยากเด่นอยากดังอยากให้เขาชมอย่างนี้ก็อีกแล้วมันก็อัตตามันก็ไม่สูงอีกแล้วมันก็ก็ต่ำอีกแล้ว นะ เนี่ยก็ชัดเจนคือ เรียนรู้ให้ ตัณหาภวตัณหา วิภวตัณหาเนี่ย สามคนเนี่ยรู้ไหมเนี่ยตัณหาเป็นแบบไหนเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย ตัณหาคือความอยากความโลภเนี่ยตัณหาคือ ยังไงจะได้กินขนมอร่อยๆ <laughs> กินข้าวแทนไม่กินขนมก็ได้ใช่ไหม กินขนมแล้วก็ต้องมากินข้าวด้วยใช่ไหม อ้าวกินแต่ขนมเลยก็ไม่ได้เลย นี่แหละเป็นความอยากเนี่ยเขาเรียก เขาเรียกกามตัณหา อยากกินอยากสมใจ ไม่ได้อย่างใจก็ร้องพ่อ บอก แม่ไม่ซื้อให้พ่อไม่ซื้อของให้ก็ดิ้นรนร้องไห้ร้องเอาเอง เนี่ยเขาเรียกว่าตาคือร้องแบบเรียกร้อง ร้องไห้แบบ เด็กน้อยมีความอะไรร้องไห้เป็นกำลัง เห็นไหม นี่แหละกามตัณหารู้จักไว้เนี่ย เพราะอย่างเด็กน้อยเนี่ยก็มีไม่รู้เรื่องอะไรหรอกอยากยังไงจะได้กินสมใจยังไงจะได้ทำวันนั้นทำนี้คือ ของที่อยู่ในภพภพอีกภพเด็กน้อยน่ะนะ ใช่ไหมไม่ได้คิดอะไรมากหรอกเด็กน้อย พอได้สมแล้วก็แล้วไป <laughs> จบ แต่ถ้าเรียนรู้ศึกษาว่ามัน เป็นสิ่งส่วนเกินหรือมันเป็นกิเลสของเราเองก็เรียนรู้อื่นๆแทนได้ไหมอย่างเงี้ย เหมือนอย่างที่ พ่อครูเปรียบเทียบแต่ก่อนเนี่ยก๋วยเตี๋ยว มันไม่มีคุณค่าเท่าไรมันเป็นทำจากเส้นจากอะไร เครื่องปรุงแต่งอะไรกินเข้าไปไม่มีประโยชน์เท่าไรนะข้าวกล้องมีประโยชน์มีคุณค่าทางอาหาร ช่วย โรคอะไรปากนกกระจอกช่วงอะไรหลายๆอย่างข้าวกล้องเนี่ยมันมีคุณค่ามีวิตามินหลากหลายเนี่ย แต่เวลามาปั๊บข้าวกล้องกับก๋วยเตี๋ยวเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวมันอะไรหายเกลี้ยงหมดเลย ข้าวก็เยอะนะ เนี่ยรู้กันรู้กันเนี่ยแต่ไม่ฝืนมันมันอร่อยอร่อยมันบังหมดเลยเนาะใช่ไหม นะใช่ไหมขนมกับ ข้าวกล้องนี่ขนมเอาก่อนใช่ไหม ของอร่อยใช่ไหม อิ่มแล้วก็ได้ก็ วันนี้ก็ไม่เอาต่อแล้วครับนี่วันหน้าเห็นหิวเอาอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยมันก็วนอยู่เนี่ยมันก็ซ้ำวนเนี่ย นี่แหละก็ให้เรียนรู้มันเป็นกิเลสเนี่ยมันเป็นกิเลส อยากไปเที่ยวเนี่ยก็เป็นกิเลสพาให้พ่อแม่พาไปเที่ยวไง พาไปเข้าห้างเนี่ยเป็นกิเลสทั้งนั้นแหละ ไปแล้วก็ติดนะติดแล้วก็อยากไปอีกนะอยากไปซ้ำอีกอ่ะใช่ไหม อยากไปซ้ำไหมเนี่ยไปห้างเข้าห้างอ่ะ ไปบ่อยนะพ่อแม่พาไปห้างเรื่อยนะ ปกป้องเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยนะ ไปดูสนามฟุตบอลก็ไปนะ ที่ไหนนะไปเวียงไปที่ บุรีรัมย์มั่งเนี่ยเห็นดูในเฟซนะ <laughs> พ่อพาไปเลยแล้วพ่อพาไปนะ ว่ากิเลสเป็นความอยากนะเจตนา ปรารถนาอยากได้นะ เจตนาดีมันก็ดีไปเจตนาไม่ดีมันก็ไม่ดีอย่างว่านะเป็นกุศลอกุศลสองอย่างนี่แหละ แต่เราเป็นนักปฏิบัติธรรมเราก็ต้องเรียนรู้ หลักการรู้ให้มันชัดแล้วก็คราวนี้ จะฝืนใจกับเป็นเรื่องของตนบุคคลแล้วคราวนี้อยากจะดีอยากจะสูงอยากจะประเสริฐก็ ละเลิกเอาเองนะ ฝึกมีเมตตาให้อภัยฝึกไม่ เบียดเบียนฝึก มีน้ำใจเสียสละ เมตตาให้อภัยเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ก็ นั่นละช่วยเหลือเกื้อกูลมีเมตตาให้อภัยนะแล้วก็การ เรื่องวัตถุเข้าของไม่อยากได้มาเป็นของตัวเองแล้วก็ มีแต่เสียสละให้คนอื่นต่ออย่างเงี้ยเรื่องวัตถุนะศีลข้อที่สอง ศีลก็ทำก็เรื่องผู้หญิงเรื่องชีวิตเรื่องเพศตรงข้ามอะไรก็ ให้มีฝึกมีความละอายของ รักของหวงของคนอื่นอย่างเงี้ยก็ฝึก เรียนรู้ความจริงมันไม่เที่ยงสังขารไม่เที่ยงแล้วก็แก่แล้วก็เจ็บแล้วก็ ป่วยแล้วก็ตาย อย่างโยมเจียมนะเดินเข้ามากันแต่ก่อนก็เดินหลังตรงนะพอตอนมันก็เดินก้ม นี่มันไม่เที่ยงเลยนะมันไม่เที่ยง แต่คนที่ติดสวยติดงามเนี่ยโอ้สวยดีกว่าของเก่าไอ้มันก็ไปอย่างเงี้ยมันก็มันไม่มีจบสิ้นนะใช่ไหม แต่กิเลสมันไม่เลือกไม่อะไรนะมันสนใจมันอะไรมันละเมิดไปหมดแล้วจิตวิญญาณมันไปละเมิด ที่มันนั่นก็คืออยู่ได้ เพราะกฎระเบียบเพราะไอ้ อะไรขวางกันไปเฉยทำไมงั้นแล้วมันจะเดือดร้อนคนอีกถ้าไม่มี ศาสนาหรือไม่มีกฎหมายถ้ามันมีกฎหมาย คนไม่เอาศีลเนี่ยมันละเมิดกันทั่วที่ทั่วที่ไปนะใช่ไหมแต่คนรักษาศีลเนี่ยมันจะไม่ละเมิดมันจะอายมันจะกลัวมันจะกลัวบาปไม่กล้าทำแต่คนที่เขาไม่ปฏิบัติธรรมรักษาศีลเนี่ยพวกที่ ผู้ที่เรียนรู้สูงๆนั่นแหละพวกที่มีความรู้สูงๆนั่นแหละที่พาให้คน ไม่มีความรู้ตามอย่างทำตามอย่างนั้นนะ ไม่รู้นะอาตมาก็ ฟังฟังเข้ามามันก็มีส่วนมันก็ว่า ส่วนมาก ส่วนมากคนผิดศีลผิดธรรมผิดอะไรเนี่ยส่วนมากมาจากที่เจริญก่อนนะที่สังคมเจริญอย่างเงี้ย มาเปรียบเทียบดูแล้วมันก็ มันก็คงจะใช่มั้งพอดูหนังดูละครดูอะไรมันมันก็เอาอย่างหนังอย่างอะไรอย่างเงี้ย หืมยมว่าไหม นั่นก็เป็นอย่างเงี้ยมัน สังคมเจริญมันก็พากันเสื่อมอย่างเงี้ยมันก็ทำไงได้ เราก็เสื่อมเหมือนกันนะ เราก็เคยเป็นมาก่อนไปผิดศีลเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันทำไงได้มันเพราะโลกมันหลอกเราตลอดเวลานะ เกิดมาก็ต้องมาผ่านด่านพวกนี้ก่อนเท่านั้นแหละแต่ถ้ามีเชื้อขวนขวายทำในชาติเนี่ยขวนขวายได้ดีๆทำนั่นนี่ เกิดชาติต่อไปเนี่ยมันก็มีเชื้อเก่าแล้วมันก็ เวลาไปเห็น เวลาไปเจอไปสะดุดไปเจอธรรมะเจอคำสอนพระพุทธเจ้าปั๊บมันก็จะสะดุด <coughs> สะดุดแล้วมันก็จะ มีเชื้อเดิมแล้วก็เคยทำมาก่อนมันก็มาทำตามได้ง่าย แต่คนไม่มีเชื้อเนี่ยถึงจะรู้ได้ไงก็ทำไม่ได้หรอกรับไม่ได้หรอก มาไม่คิดไกลแล้วมาคิดเปรียบครอบครัวตัวเองเนี่ย เขาก็ไม่เป็นอย่างเราอย่างเงี้ยไม่เผลอเขาก็บอกเราแต่เราบ้าว่าเราโง่อยู่ตลอด ทำไงบ้า พอดีมาเจอหมู่ปฏิบัติธรรมเจอเนี่ย มันก็ไม่ใช่นะเราก็ไม่ใช่เราบ้านะมันก็แต่งั้นพวกนี้ก็บ้าหมดนะเขาคนที่บ้ากว่าเราเขาเก่งกว่าเราอีกนะ มาเลยหายสงสัยเลยนะแต่ก่อนก็ คิดว่า เขามีแต่ว่าเราโง่เราโง่อย่างเงี้ย แต่พอ ศึกษามาแล้วแล้วก็ พูดย้อนกลับไปเขานั่นแหละโง่เรา <laughs> เรารู้กว่าเขาเนี่ย ฮะรู้ไหม เนี่ยเรารู้ฉลาดกว่าเขาเนี่ยพูดจริงๆอ่ะเขามาไม่ได้อย่างเราเขาก็ ก็ไม่รู้เท่าเราเนี่ยเรารู้กว่าเขาเนี่ยเราก็ฉลาดกว่าเขาใช่ไหม เราไม่ฉลาดโง่อย่างเขาเนี่ยไปทำ แย่งไปชิงไปอะไรไปทำบาปให้ตัวเองอย่างนั้นนะ หืมยมว่าแม่ แต่เรามาไงเรารู้ชัดเจนเราไม่กล้าไปละเมิดเราไม่กล้าไปทำผิดศีลแล้ว ก็ไม่กล้าผิดศีลผิดธรรมอย่างเงี้ย เห็นแล้วมันก็ <coughs> มันก็ต้องมีหมู่มีกลุ่มนะ แต่ทำอยู่คนเดียวมันก็ไม่มีพลังหรอกแล้วก็หมดแรงทำคนเดียว แต่ทำก็ต้องมาหาหมู่หากลุ่มนะเข้าหมู่เข้ากลุ่มนะ หมู่กลุ่มเนี่ยมันจะ พาไปที่เจริญนะมิตรดีสายดีสังคมสิ่งแวดล้อมดีอย่างเงี้ย ก็ต้องมาฝึกละฝึกเลิกฝึกล้างชำระใจตัวเองแล้วจะมีอคติมีตัวยึดตัวถือสาอะไรของเก่าๆก็ต้อง พยายามทิ้งพยายามละออกเลิกออกจากใจเราเนี่ย ถ้าไม่ฝึกไม่หัดมันก็ไม่ไม่นั่นมันก็มองแต่มุมลบมุมเอาแต่ใจมันก็ เห็นแต่ด้านลบเขาตลอดเวลามันก็ไม่เห็นด้านดีเขามั่งนะทั้งทั้งที่คนเขาก็มีดีมีเสียคู่กันอย่างเงี้ยเราก็ไปจำแม่นแต่สิ่งที่ไม่ดีของคนอื่นจำไม่ลืมบางทีแต่ของดีของเขาก็มีอยู่แต่เราไม่ มองไม่เห็นหรอก มันเห็นแต่ด้านลบนะนะ เราก็มาแก้ไขนะฝึกมองคนในแง่ดีมั่งนะฝึกมองคนใน ด้านบวกมั่งอย่าไปมองแต่ด้านลบ นะ เหมือนกันอย่างฟังข่าวเหมือนกันฟังข่าวด้านลบๆๆนั้นก็จิตก็มีแต่ลบอย่างเดียวนะ อย่างฟังสนที่เนี่ยเครียดนะฟังเรายำไรแล้วก็โอ้ยไปถล่มแต่เขาไม่ทำอะไรไม่ได้อย่างหรอกถ้าไปฟังข่าวพวกนี้ คนภพภูมิเนี่ยก็จะจมมาอยู่เนี่ยนะ อืมยังว่าไหม เพราะมันไม่เปลี่ยนนะก็ไปพูดแต่เรื่องไม่ดีของคนอื่น นอนไล่มาตั้งแต่นั้นยุค ยุคที่ ประวิตรไอ้ภูมิบุรพาพยัคฆ์เขามี อะไรอะไรนนนะมีอำนาจมีอะไรนนนะไล่มาจ้ะนะ ไปมาคนบริโภคข่าวสบกคันดูข่าวเป็นเลยฟังเป็นก็เอาประโยชน์ได้เหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็โอ้แผนมาเป็น ก็เป็นไงเป็นกิเลสของเขานะคนที่เขาทำก็เป็นกิเลสของเขานะ เรา ก็ดูเขาแล้วก็ <coughs> ความลับไม่มีในโลกอย่างที่เขาว่านั่นแหละความลับไม่มีในโลกนะ ทำไปไม่ดีอะไรเนี่ยวันหน้าเขาก็รู้อย่างเก่าไม่รู้ ไม่รู้ตอนนั้นก็มารู้ว่าตอนนี้นะกี่ปีมาแล้วยี่สิบปีมาแล้วสิบปีผ่านมาแล้วเนี่ย มันก็เห็น มันก็เห็นอยู่มันก็นั่นอยู่ แล้วก็ เขาก็ได้ประวัติเขาไม่ดีนะเขาก็ ก็กรรมของเขาแล้วเขาทำไม่ดีไว้ก็เขาได้รับไม่ดี กรรมเขาก็ไม่ดีเนาะ เหมือนกันแต่พูดจริงก็เหมือนกับไอ้ที่ พระที่มีเรื่องมีอะไรหลายๆองค์ที่พร้อมกันศึกพร้อมกันอะไรเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องก็ก็ทำกรรมไม่ดีเขาแต่นานๆนะมันเก็บสะสมไปมันก็เรื่องมันก็ แดงเปิดเผยขึ้นมามันก็หนีไม่พ้นนะเนาะ ฟังข่าวรุ่นหลังอย่างพระอะไรที่ดังอยู่ที่กาฬสินธุ์นะ เห็นว่าสู้ความกันตั้ง เจ็ดแปดเก้าปีนะมั้งถึง ศาลก็ยังตัดสินเลยถึงได้ยอมถึงได้อะไรเนี่ยโอ้ยมัน จริงๆถ้าเรื่อง เกี่ยวกับศาสนานี่แค่ผิดศีล แค่พูดโกหกพูดอะไรมันก็ขาดจากความเป็นนักบวชเป็นอะไรไปแล้วนะ พูดไม่ตรงเนี่ยพูดโกหกอย่างเงี้ย พูดไม่จริงอย่างเงี้ย มันก็ผิดแล้วถ้าเป็นทานนักบวชก็ถือว่าขาดจากความเป็นนักบวชไปแล้วเนี่ย แต่ทุกวันนี้ ไม่เขาก็ เป็นกัน ไม่พูดเรื่องของเขานะ ตามหลักธรรมวินัยเขา สัจจะ สัจจะก็คือกรรมของใครของคนนั้นนะคนไหนทำกรรมไม่บริสุทธิ์ก็ ไม่วันไหนวันนึงก็โผล่มา แล้วก็พยายามรู้ชัดเจนแล้วก็ไม่ทำแล้วกรรมไม่ดีสิ่งที่มีแล้วก็ไม่ทำแล้ว แค่คิดก็อายแล้วมันได้อย่างเงี้ยทำใจได้อย่างเงี้ยมันก็จะ มีภูมิคุ้มกันมีเกราะป้องกันตัวเองนะ ยังจะไปอยู่ไปกลุ่มไหนกันไหนแล้วก็ไม่ไปเปื้อนกับเขาไม่ไปติดกับเขาเนี่ยเพราะจิตเรามัน รู้ชัดเจนแล้วมันไม่ดีมันไม่สะอาดจะไปทำอย่างนั้น อย่างของ สกปรกเนี่ยเราอยู่ในสิ่งสกปรกแล้วเราทำตัวสะอาดเราทำใจเราสะอาดแล้วเราจะกลับไปอย่างสกปรกอย่างเก่ามันจะกลับไปได้ยังไงหืมยังว่าไหม เคยทำดีเคยทำนั้นมาแล้วจะแต่ก่อน ยังไม่ทำพอมาฝึกทำดีทำอะไรจะ มันสะอาดมันจิตมันก็ดีขึ้นมาแล้วจะไปกลับไปอย่างเก่าเนี่ยก็ไม่ไปแล้วใครก็ไม่ไปแล้ว นะ ก็ฝึกชำระใจตัวเองนี่แหละฝึกชำระใจนี่แหละ แล้วก็เรียนรู้ทฤษฎีไปด้วยแล้วก็ปฏิบัติไปด้วยอย่างเงี้ย เราก็ได้กรรมบริสุทธิ์ของเรากรรมสามของเรากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะมันก็จะได้เพิ่มภูมิแล้วก็ ทำศีลทำรักษาศีลกับบริสุทธิ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ เป็นคนใหม่แล้วของเก่ามันก็ผ่านข้ามมาแล้วเดินก้าวข้ามมาแล้วจิตวิญญาณมันก็ไอ้ภพเก่าๆมันก็ล้างได้ชำระล้างได้ออกมามันก็ จิตมันก็เปลี่ยนใหม่ก็เป็นคนใหม่ดิทำ ทำทุกวันมันก็ได้ทุกวันนะ กรรม อย่างพวกเรามาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็ทำกรรม ทำกรรมไปทำไอ้ทำไม่แต่ว่าโรงทำโรงครัวทำงานทำอะไรที่ปลูกผักปลูกอะไรเนี่ยก็เป็นกรรมที่ดีที่นั่นแหละมันก็มีผลออกมาคนก็ได้รับ กินรับแรงก็ได้ประโยชน์ได้อะไร เราก็ได้ชำระได้ให้ได้อะไรแล้วก็ ก็เป็นกรรมของเรานะพอทำไปแล้วทำที่นี่มันไม่มีค่าจ้างอะไรนะมันทำแล้วมันทำหายหายหายใช่ไหม แต่ใจเราเนี่ยต้องทบทวนเราเองเราได้หรือยังไงเราเป็นยังไงเราก็ต้อง จะได้กุศลหรือไม่ได้กุศลจะได้ อะไรลดละอะไรได้มันก็รู้ในตัวเองนี่แหละ ถ้าทำไปมั่วไม่รู้อะไรเลยก็มันก็เป็นมิจฉาทิฏฐิเหมือนกันนะ ตัวเองได้ก็ว่าตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ย ต้องรู้เลย มันก็อย่างที่ลดละกิเลสได้แล้วคนจิตว่างจากเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าตัวเองได้อย่างเงี้ยมันก็มันก็นั่นมันต้องยังไงต้องให้รู้เนี่ย อ่ะวันนี้ก็หมดเวลานะโยมก็ขอให้ พวกเราตั้งใจรู้จากตัวเองรู้การประมาณรู้เนี่ยรู้เจตนาของตัวเองนะตั้งใจเจตนา เจตนาก็ตั้งใจทำดีนี่แหละให้เป็นกุศลให้เป็น สิ่งที่ประเสริฐนี่ได้มีมรรคผลกันทุกผู้ทุกคนเนาะขอสำเร็จดีเจริญธรรมทุกคน